สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวสาระน่ารู้ในแวดวงสัตว์น้ำอีกครั้งนะครับกับผมหมอเอก วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Minnowtech นะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพจากอเมริกา ซึ่งเขาได้ทำการแนะนำนะครับอุปกรณ์ตัวใหม่ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่จะมาช่วยใช้ในการนับจำนวนกุ้งในบ่อนะครับ อัตโนมัติหรือว่าตัว Biomass Reader ตัวนี้นั่นเองนะครับ โดยบริษัทเขา เคลมว่าไม่จำเป็นนะนะครับ ที่จะต้องเดาว่าในบ่อของคุณเนี่ยมีกุ้งอยู่เท่าไหร่ เขาวัดได้แล้วนะครับ ซึ่งในการเลี้ยงกุ้งตัวเนี่ยแทบจะทุกครั้งในการจับในการให้อาหารนะครับ ในการจัดการ เราจะต้องประเมินใช้การคาดเดาว่ามันมีจำนวนกุ้งติดเท่าไหร่นะครับ จะจับเท่าไหร่ก็ต้องประมาณเอานะครับ ซึ่งนักวิจัยเห็นข้อจำกัดในส่วนนี้เขาก็เลยพัฒนาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับเจ้า บี อาร์ วัน นะครับจาก Minnowtech ตัวนี้ทำงานอย่างไรนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเขาจะติดตั้งอยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ เขาบอกว่าให้ไปวางห่างกับขอบบ่อประมาณ ห้า เมตร ฝังอยู่ในน้ำนะครับ การทำงานเนี่ยคล้ายกับการทำงานใช้การล่าเหยื่อการหากินของสัตว์จำพวกตระกูลปลาโลมานะครับ จะปล่อยเสียงคลื่นความถี่ต่ำหรือว่าโซน่าออกไปไปกระทบกับ ตัวกุ้งนะครับ แล้วก็จะสะท้อนกลับมา แล้วเครื่องก็จะส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลเนี่ยไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะ ประมาณการออกมาว่ากุ้งในบ่อของเรานะครับ มีปริมาณเท่าไหร่ นั่นเอง นะครับ ซึ่ง ทางบริษัทครับเขาก็ได้เคลมว่ามีความแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะตั้งไว้กลางบ่อนะครับ แล้วก็เชื่อมกับ ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์ที่ได้จากเครื่องนี้แน่นอนนะครับ เมื่อเรา รู้จำนวนกุ้งที่แน่นอนเนี่ย จะสามารถใช้ในการคำนวณการให้อาหารการจัดการได้ถูกต้อง เขาเคลมว่าสามารถใช้วัด biomass หรือว่าคาดการปริมาณของกุ้งได้ตั้งแต่กุ้งตัวเล็กๆนะครับกุ้งตัวไซส์เท่านิ้วก้อยก็เริ่มวัดได้แล้วนะครับ ใช้ในการกะปริมาณนะครับ ก่อนที่จะมีการจับ จะรู้ว่ามีกุ้ง อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ติดต่อไปทางห้องเย็นว่าเรามีกุ้งอยู่ปริมาณเท่านี้ขนาดเท่านี้นะครับ ก็สามารถได้ความแม่นยำห้องเย็นก็สามารถคาดการณ์ผลผลิตได้นะครับ แล้วก็ใช้ในการ track survival หรือว่าการเฝ้าระวังอัตรานะครับ อัตรารอดของกุ้งจะได้ดูว่ามันมีกุ้งอยู่เท่าไหร่ ลดลงไป เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อส่งเสริมความเป็น Smart Farming นะครับ การทำฟาร์มในโลกอนาคตนั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ minotech ดอท คอม ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้มีการ ทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้สามารถสมัครท่านใดนะครับ มีฟาร์มกุ้งอยากทดลองใช้ระบบนี้สมัครเข้าไปทางเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะมาประเมินแล้วก็ มาคุยกันว่าจะให้ทดลองใช้ระบบนี้นะครับ ซึ่งผมอ่านดูเนี่ยก็คืออาจจะลดราคาให้แล้วก็จะมีค่าเรื่องค่า maintenance หรือค่าคนมาดูระบบเนี่ยเขาก็จะเวฟค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปให้นะครับ เหมือนเป็นการทดลองร่วมกันนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่น่าสนใจอันหนึ่งเลยนะครับ คิดว่าน่าจะช่วยในการจัดการฟาร์มกุ้งได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มีข้อมูลเรื่องราคานะครับ อันนี้อาจจะต้อง ไปหาแล้วก็ไปถามจากผู้ผลิตเองนะครับ วันนี้ผมก็แค่นำเทคโนโลยีที่ใหม่ๆที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าผมจะนำเรื่องราวใดที่น่าสนใจมานำเสนออีก ไว้พบกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ